หลังจากเสียงปืนเงียบลง หลายคนอาจคิดว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจบแล้ว แต่ในทางความมั่นคง การหยุดยิงคือจุดจบจริงหรือ หรือเป็นเพียงการพักยกก่อนเกมจะเริ่มใหม่อีกครั้ง
ในประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งหยุดยิงไม่เคยแปลว่าความเสี่ยงเป็นศูนย์ มันเป็นเพียงช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายกำลังประเมินกำลัง และถามตัวเองว่ายกต่อไปจะเล่นยังไง
การหยุดยิงในทางทหารหมายถึงอะไรจริงๆ
หยุดยิงคือข้อตกลงชั่วคราว ไม่มีใครรับประกันว่าจะไม่ผิดข้อตกลง ไม่มีใครรับประกันว่าจะไม่มีเหตุยั่วยุ และที่สำคัญ มันไม่ได้แก้ต้นเหตุของความขัดแย้ง ในกรณีไทย กัมพูชา ต้นเหตุไม่ใช่แค่เหตุปะทะครั้งล่าสุด แต่คือประเด็นเขตแดน ความทรงจำทางประวัติศาสตร์ และแรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ
ถ้าหยุดยิงแล้ว ทำไมยังพูดว่าเสี่ยงยกสาม
เพราะมี 3 ปัจจัยหลักที่ยังไม่หายไป ปัจจัยที่ 1 พื้นที่ทับซ้อนยังไม่เคลียร์ ตราบใดที่เส้นเขตแดนยังตีความไม่ตรงกัน เหตุปะทะเล็กๆ สามารถลุกลามได้เสมอ ปัจจัยที่ 2 การเมืองภายในประเทศ ผู้นำบางช่วงเวลาอาจต้องการจุดรวมพลังจากความขัดแย้งภายนอก ปัจจัยที่ 3 อุบัติเหตุทางทหาร กระสุนหนึ่งนัดอาจไม่ใช่คำสั่งจากรัฐบาล แต่ผลลัพธ์ใหญ่เกินควบคุม
ถ้าเกิดการปะทะอีกครั้ง ใครคือคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด
ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่ผู้นำกองทัพ แต่คือประชาชนตามแนวชายแดน ชาวบ้านที่ต้องอพยพ เด็กที่ต้องหยุดเรียน เศรษฐกิจท้องถิ่นที่หยุดชะงัก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้แม้จะเป็นแค่เหตุเล็กๆ
แล้วในมุมของประเทศไทยเราควรทำอย่างไรหลังหยุดยิง
1. ไม่ตื่นตระหนก แต่ไม่ประมาท 2. แยกอารมณ์ออกจากข้อเท็จจริง 3. ติดตามข้อมูลจากหลายแหล่ง และ 4. เข้าใจว่าสันติภาพต้องใช้เวลา การหยุดยิงไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ แต่มันคือช่วงเวลาที่เราต้องมีสติที่สุด
เพราะในความเงียบหลังเสียงปืน บางครั้ง คือช่วงที่อันตรายที่สุด